มีนาพยักหน้าช้าๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทันใดนั้นมีเสียงคำรามต่ำๆดังออกมาจากพุ่มไม้ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กโผล่ออกมาจากหญ้าสูงข้างทาง ซึ่งเป็นสัตว์แปลกประหลาดที่มินาและเพื่อนๆไม่เคยเห็นมาก่อน มินาและแอนเดรียจ้องมองสิ่งมีชีวิตตัวน้อยนั้น และพวกเขาก็หัวเราะออกมา พวกเขาอดไม่ได้ที่จะหลงใหลในความน่ารักของมัน โทบี้และนีน่าสบตากัน พวกเขาคิดว่าบางทีสถานที่แห่งนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดก็ได้ แอนเดรียและนีนาเดินเคียงข้างกัน พูดคุยกันอย่างสบายใจเหมือนเป็นการเดินเล่นกัน มีนาและเพื่อนๆเดินลึกเข้าเรื่อยๆ และพบกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายแมว แต่มีปีกบินได้ โทบี้พยายามจับมัน แต่มันก็บินหนีไปด้วยปีกที่ว่องไว และสง่างาม แต่แล้วจู่ๆพุ่มไม้ใกล้ๆโทบี้ก็ปล่อยควันสีม่วงออกมา แอนเดรียรีบร่ายคาถาป้องกันอย่างรวดเร็ว แทบจะทันทีที่เธอเห็นควันสีม่วง